กระทงของทางวัดน้ำไปลอยที่สระน้ำด้านในเรียบร้อยจนหมดแล้วระวังระวังด้วย ยังมีคนดูนะดูต้นผ้าป่าเนี่ยนะเราก็ระวังด้วยดูด้วยต้นผ้าป่าก็ดี นะเพราะว่าคนเป็นจำนวนมาก
กับร้าน
ไม่รู้ว่าใครเป็นใคร
วันนี้มาลอยกระทงกับคุณน้านะปีที่แล้วก็มา
นะ อาจจะเดินแล้วก็เข้าไปบูชากระทงนี้มีเริ่มต้นที่ใบละ40
คนเยอะมาก
บาท ใบจนถึงละ100 บาท
พรีเซนเตอร์ให้หน่อยครับป่ะ
เริ่มต้นที่40 บาท ถามเจ้าหน้าที่ได้ไม่ต้องถามเจ้าหน้าที่ตามจุดต่างๆเนาะใครที่ได้กระทงเสร็จเป็นที่เรียบร้อย เอาเข้าไปด้านในคุณโยม เดี๋ยวไปจุดด้านในนะตรงนี้แบงค์ใหญ่แลกแบงค์ย่อยได้นะใครที่มีแบงค์ร้อย จะไปแลกเหรียญเปลี่ยนสตางค์ได้ที่
มีหนังกลางแปลง
จุดประชาสัมพันธ์ตรงนี้กองอำนวยการ ที่บูชากระทงนี่แหละนะมีแบงค์ 20นะ
มีหนังกลางแปลง
โยมขยับไปได้เลยนะคุณโยมไปที่สระน้ำได้เลยใครที่ได้กระทงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยไปที่สระน้ำได้เลย